สวัสดีครับ มิตรรักสหายทุกท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE Solo Thailand by น้ำหมอมนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆนะในแวดวงสองล้อนะครับสองล้อเครื่องนะครับ วันนี้ก็หยุดไว้นิดเนาะ พามารู้จักกับ สองล้อเหมือนกันรถถีบครับรถถีบหรือจักรยานนี่แหละครับผมเนี่ยรุ่นนี้แหละครับผม วันนี้ผมจะชวนมาเปลี่ยนยางนะครับ โดยมีเครื่องมือเพียงไขควงแบนสองอันนะครับผม นี่มาเปลี่ยนยางทั้งยางนอกยางในทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผมก็จอดไว้มานานแล้วยางมันแข็งนะครับ แล้วก็สูบลมก็ไม่อยู่แล้วขี้เกียจตรวจเช็คครับเนี่ยถอดออกมานะครับ ถอดล้อหน้าออกมาเนี่ยครับผม ตรงแกนจะมีสปริงอยู่ด้วยนะครับอย่าทำหายได้สปริงตัวนี้เป็นตัวล็อกดันข้างในนะครับ ผมเนี่ยครับผม ก็ถอดออกมาง่ายๆอย่างเงี้ยมีแกนเป็นแกนแบบนี้รถสมัยใหม่จะเป็นแกนแบบนี้มันถอดง่ายครับผมไม่ยุ่งยากอะไรไม่เหมือนสมัยเก่านะสมัยก่อนเคยถอดพวกจักรยานเฟสสารจักรยานลาเล่รุ่นเก่าสมัยก่อนมันต้องมีน็อตมีแกนมีลูกปืนอยู่ด้วยนะครับ นี่ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแกนอันเดียวที่ตามภาพนั่นนะครับ เนี่ยครับผมก็ถอดออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ถอดล้อหน้านะครับ ถอดเสร็จก็ดึงดึงยกขึ้นหน่อยก็ได้นะครับ หรือจะดึงล้อออกข้างล่างก็ได้นะครับ ดึงออกนะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับ ผมเนี่ยก็ดึงออกง่ายๆนะครับ ผมเนี่ยมันยังไม่ออกใช่ไหมเนี่ย ติดตรงไอ้แป้นเบรกนะครับ ยางเบรกนะครับ ก็ปล่อยลมยางออกแค่นั้นเองครับ ผม ให้มันแฟบไปเลยเพราะไหนๆก็จะถอดอยู่แล้วเนี่ยครับผม เนี่ยครับผมมันติดตรงนี้มันออกไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปถอดล้อหลังก็ถอดเหมือนกันครับ เป็นแกนเหมือนกันนะครับ แต่ล้อหลังนี่จะมีขั้นตอนอีกหน่อยคือโซ่ครับ โซ่ต้องปลดมาอ่าที่เฟืองตัวเล็กสุดนะครับ เนี่ยครับถอดมาเป็นแกนเหมือนกัน นี่เป็นข้างหน้าเป็นจานเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นเฟืองนะครับ ทั้งหมดมีแปดเกียร์นะครับ เนี่ยถอดออกมาก็จะมีสปริงเหมือนล้อหน้านะครับ ปลดโซ่มาที่เฟืองตัวเล็กสุดก่อนนะครับผม นี่ค่อยๆค่อยๆปลดนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยยกขยับออกครับผม ขยับออกแล้วก็ปลดโซ่ออกด้วยนะครับ ปลดโซ่ออกด้วยนี่ออกง่ายๆเลยครับผมตั้งได้ยังไงก็เนี่ยหลักอานนี่แหละครับผม คลายตัวล็อกหลังอานแล้วก็ดันลงจนถึงพื้นเลยนะครับ รถก็จะตั้งได้นะครับ ไม่ต้องเอาไปพิงนะครับ โดยใช้บันไดอีกด้านหนึ่งช่วยดันไว้ค้ำยันเหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่าค้ำยันกันหมดแล้วครับผม เนี่ยผมก็ถอดมาแล้วก็วางอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยหลักอานตัวนี้ก็ดันให้ลงถึงถึงพื้นเนี่ยแค่นั้นเองครับผม ง่ายๆครับใครก็ทำได้ครับใช้ไขควงสองอันนะครับเนี่ยหลังจากนั้นก็งัดยางนะครับ งัดยางดูยางเก่านะครับ ผมจะดูออกแค่นั้นเอง ดึงยางออกนะงัดยางออกแค่นั้นเอง นะครับงัดก็ใช้ไขควงสองอัน แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ไขควงนะมันอันตรายมันอาจจะทิ่มยางได้ แต่นี่ ใช้ผ้ารองผมมีเครื่องมือมันอยู่แต่ทำหาไม่เจอครับไม่รู้อยู่ไหนเป็น ยาง พลาสติกแข็งๆสำหรับงัดยางจักรยานนะครับผมมันหายไป เลยแก้ด้วยเอาอ่า ไขควงแบนเนี่ยแทนครับ โดยใช้ผ้ารอง อันนี้ผมง้างออกมาแงะออกมาเพราะอยากจะดูยางข้างในนะครับ แล้วก็ปลด ยางเก่าออกด้วยนะครับ แค่นั้นเอง ดึงออกมาใช้ไขควงไล่ๆแล้วก็ดึงๆนะจะยางเก่าๆนี่มันจะแข็งนะครับ เนื้อยางมันแข็งได้ด้วยครับ หลังจากนั้น ก็จัดการ สำรวจเช็คดูนะครับ รอยรั่วรอยมีอะไรตกค้างอยู่ในวงล้อไหมเนี่ยครับผมมันจะมียางรองอยู่ด้านในอีกชั้นนะครับ ติดอยู่กับวงล้อนะครับ นี่เป็นวงล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ใช้ยางเบอร์ ยี่สิบแปด สี่ห้าหนึ่ง นะครับ เนี่ยของมันเป็นเคนด้านะครับ แต่ของใหม่นี่เป็นเจ้าหยางนะว่าของจีนนะครับ ผมสั่งซื้อมานะครับ เนี่ยใครก็เปลี่ยนได้ครับ ทั้งหญิงทั้งชาย การเปลี่ยนใส่เสร็จก็ใส่กลับคืนย้อนกลับเหมือนเดิมง่ายๆครับผม โอเคชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมน้ำหมอมนะครับ Motobike Solo Thailand ครับ สวัสดีครับผม